สวัสดีครับทุกคนวันนี้ พาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ ที่แก่งตะนะครับ บรรยากาศเพิ่นกำลังสิปิดน้ำเขื่อนปากมูลครับ เพื่อสิบำรุงทนุบำรุงพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวแก่งตะนะครับ บรรยากาศชาวบ้านกำลังสิมาหาปลาครับผม น้ำกำลังบกกำลังบกครับ เดี๋ยวปลาก็สิมาขอนกันอยู่บริเวณนี้นะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็สิกำลังหาปลาครับ ก็สิมีปลาหลากหลายครับ อยู่บริเวณแม่น้ำมูลครับ แก่งตะนะ แม่น้ำมูล ท้ายเขื่อนปากมูลนะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณแม่น้ำมูลนะครับ ชาวบ้านกำลังรอให้น้ำลดลงเต็มที่ครับ เพื่อสิจับปลาได้ครับ เดี๋ยวน้ำบกลงหลายๆนี่ก็สิเห็น บรรยากาศการ จับปลาน้ำบกครับของชาวบ้านบริเวณ ริมฝั่งสองฝั่งแก่งตะนะของแม่น้ำมูลครับ เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับตามติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ